นะคะ เพราะว่านี่เห็นกำลังแตก กำลังแตกอยู่จ้ะ ก็เลยว่าจะเอามาลงนำกันนะคะ มีลิ้นจี่ แล้วก็ ตัวนี้นี่พี่น้อง มะม่วงกะล่อนอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่อันยายนกเอาเม็ดเขามาแล้วก็มาลองวางไว้กับพื้นนะ เขาก็เริ่มแตกแล้ว ทีนี้บ่แน่ใจว่าจะรอดไหม เพราะดึงขึ้นมานี่คือเหมือนรากเขาจะขาดไปแล้ว นี่ต้นกำลังงามเลยจ้ะ นี่ค่ะ นี่มะม่วงกะล่อนนะ เตรียมลงหลายๆ อันอยู่มื้อนี้นะ อันนี้ก็กะล่อนเหมือนกันที่แบบว่ากำลังแตก บ่แน่ใจว่าจะส่ำใดนะคะ ก็เลยเอามาลงเลย นี่ แตกๆ มาแบบนี้ก็ลงมาเลยจ้ะ ลงเลย นี่ค่ะ มีแต่อันต้นพันธุ์นี่ นี่ มะม่วงกะล่อนกำลังแตกเนาะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อจ้า เข้ามารับชมนะคะ ส่งสัญญาณให้ยายนกเบิ่งแหน่เด้อว่าเป็นจั่งใด สัญญาณดีไหมนะคะ เพราะว่าตอนนี้น่ะไลฟ์อยู่ที่บ้านสวนนะคะ นี่ โอ้ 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 ตกแตก อันนี้เป็นมะม่วงอะไรพี่น้องฮู้บ่ เดี๋ยวให้ดู อันนี้นะคะ เป็นมะม่วงอกร่องจ้ะ อกร่องโบราณนะจ๊ะ ตัวนี้นะ นี่ ตัวนี้เป็นอกร่องโบราณนะคะ กำลังจะแตก เพราะว่าบ่ได้เอาแช่น้ำไว้พี่น้อง แต่ว่าเห็นเขากำลังจะแตกออก ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นมะม่วงแก้ว มะม่วงแก้วโบราณนะคะ ตัวนี้ นี่ตัวนี้จะเป็นมะม่วงแก้วโบราณจ้ะ นี่ เม็ดมันจะบ่คือกันนะคะ อันนี้เป็นอกร่อง นี่ อันนี้มะม่วงแก้วที่แบบมันก็น่ากินอะ อันนี้ก็เป็นลิ้นจี่เหมือนกัน อ๋อ นี่ไม่ใช่ลิ้นจี่ อันนี้น่ะเป็น อันนี้ไม่ใช่ลิ้นจี่นะ อันนี้จะเป็นลูกท้อ เซียนท้อนะคะ เซียนท้อ ที่มื้อนั้นยายนกไปเจออยู่ตลาด เพิ่นขายถุงละ 20 บาท มันก็มีประมาณห้าหกลูกนะ ก็เลยเอามากิน หน่วยใหญ่มากเลยเด้พี่น้อง หน่วยแบบใหญ่กว่ากำปั้นนี่อีกนะคะ เพิ่นก็เอามาขาย แล้วรสชาติมันก็จะออกหวานๆ นะ หวานๆ เนื้อปุยๆ หน่อยนะคะ ก็เลยเอามาปลูกอีก ถามว่าอันนี้เซียนท้อ เซียนท้อนะ เซียนท้อนี่ มีบ่ ยายนกมีอยู่เด้อจ้า เดี๋ยวให้เบิ่ง เดี๋ยวให้เบิ่ง พู้น เซียนท้ออยู่ตรงนู้นนะคะ เซียนท้ออยู่ตรงนู้นต้นหนึ่งมีอยู่นะจ๊ะ เอ้า เนี่ยเราจะไปตัดหญ้าต่อนะ เดี๋ยวพักไว้สักครู่หนึ่งนะคะ